สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสอนใช้แอปพลิเคชัน Cafe Amazon นะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ โดยที่ iOS นะคะจะเข้าไปโหลดที่ App Store ค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็น Android ก็จะเป็น Play Store นะคะ กดเข้า App Store ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ค้นหาคำว่า Cafe Amazon ค่ะ แล้วเราก็จะเจอกับหน้าของแอปพลิเคชันนะคะที่ให้เราสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ แล้วเราก็กดรับค่ะ กดดาวน์โหลดนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเข้าที่ตัวแอปพลิเคชันค่ะ Cafe Amazon นะคะ จากนั้นค่ะ เราจะลงทะเบียนนะคะ ตกลงค่ะ จากนั้นนะคะกรอกหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ลงทะเบียนค่ะ แล้วก็รอรับรหัส OTP นะคะ เสร็จแล้วนะคะกรอกข้อมูลลงทะเบียนให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็กดลงทะเบียนค่ะ แล้วก็ใส่รหัสเพื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ตั้งรหัสเองค่ะ ยืนยันอีกรอบนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบได้นะคะ เราก็จะเจอกับหน้าแรกนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นชื่อของเราค่ะ แล้วก็จะมีว่าเรามีโค้ดส่วนลดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ด้านล่างสุดค่ะจะเป็นแถบว่าแถบเมนูต่างๆค่ะ จะมีหน้าหลักก็คือหน้านี้ค่ะ หน้าที่เราอยู่นะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะสามารถสั่งเมนูได้ค่ะ ก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ เมนูฮิตค่ะ แล้วก็จะมีเมนูโปรโมชั่นค่ะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะมีข่าวสารให้อัปเดตค่ะ ต่อมานะคะจะไปที่หน้าเมนูค่ะ ก็จะแนะนำว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะ โดยแถบด้านบนก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากสั่งชาใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนแถบด้านบนค่ะ ไปที่เมนูชากดเข้าไปค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราอยากทานอะไรนะคะ ค่ะ แล้วก็มาที่หน้าถัดไปนะคะ คือหน้าออเดอร์ค่ะ หน้าออเดอร์ค่ะ หน้านี้ก็เราจะสามารถสั่งออเดอร์ได้เลยค่ะ กดไปที่สั่งออเดอร์นะคะ ก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราจะสั่งเป็น Delivery สั่งล่วงหน้าหรือว่าเราจะสั่งเพื่อจัดเลี้ยงนะคะ ต่อมาคือสาขาค่ะ ก็ จะแบบ เราก็สามารถหาได้ค่ะว่า สาขาใกล้เราเป็นยังไงนะคะ ก็กดหาสาขาใกล้ฉัน Delivery ก็จะมี เป็นม.บูรพาค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น หน้าฉันนะคะ ก็จะมี ข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดค่ะ แล้วก็สแตมป์ค่ะ